สวัสดีค่ะพบกับฉันพิธีแสงทองนะคะ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งหลังบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะนั่งกินข้าวที่หน้าเซเว่นนะคะแห่ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะมื้อคืนเล่นยวน มุกดาหารดงหลวงนะคะ ก็เลยมาแวะกินข้าวอยู่ในเมืองมุกแล้วก็แวะมาเอานะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงเช้าแล้วจะออกจาก เริงนกทานะคะ มุ่งหน้าไป ปทุมธานีเอาดับเรียบร้อยเลย น้องๆบางคนก็นอนหลับแล้ว บางคนก็หลับแล้วบางคนก็ เตรียมตัวแล้วรถกำลังจะออกแล้วรอหนึ่งสองสามคนนี่แหละ ยังไม่ถึงเวลาจริงๆ เพราะนัดเวลาออก6 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่6 โมงหรอก มันตี 5กว่าๆแต่ว่าแจ้งเลยนี่
ซุมคือกูว่ากูเป็นบ้ากูว่า
ตี 5 กว่าได้แจ้งแล้ว ไปดูกันเมาส์มอยเฮฮาปาร์ตี้ของเมรีเทยฮานะคะ แม่หันหน้ามาเนี่ย น้ำก็ไม่อาบอีกแล้วเมรี่อ่ะ หน้ายังเหมือนเดิมอยู่เลย แฟนไม่บอกให้อาบน้ำหรอ แต่ต้าทำไมไม่บอกแฟนอาบน้ำ
ไม่จ้ะ
<laughs>
อัน
เบิดละแม่นบ่
ไป กางเกงไหม กูจะกินหวานเย็นได้เห็นกางเกงไหมเย็นนี่
สาวแอนมาและบ่
ก็นั่งเงียบกันดีเด้
เมื่อกูจะเอาซ่อนนี่ตาตัก ที่แรกยืนที่ข้างอีแรกไปเด้อ ตอดมาตอดมาตอดไปเลยเอิญ
แบ่งนะ แบ่งลูกสาวบ่
อ่ะตักเอา
ดักเอาที่ไหนเพื่อนให้ซ่อนนั่น
เอามันเป็นซ่อมเอาซ่อนนะแม่
เอาซ่อนให้น้อง
แล้วน่ากระตอดใครอยู่ได้
ยังเกรงใจบ่
เอาแกเอา แกอ่ะ
เป็นยังไง
สลัด
ล่าสุดเอาซ่อนให้มาตักสู้กันกินเลย
ที่แรกนั่งยองย่อเมียบเข่าเมียบเข่า
ไม่คิดว่ากูสิอิ่มมาติ อึ๊บนี่
เอ้า ไม่มันตักเลย อยากนี่เลยใครจะดาวบ่ เอาอยู่บ่
เผ็ดได้ทั้งอัน กินได้แต่ไข่ดาวมันจะมาเผ็ด
พุ่นไปหาอีมัมพุ่น คุยว่าจัน
มันตะลึงกันแน่เอาไปอีหลี ไปแล้วผล
พุ่นนะกูขอกินดากูคือหมา
เอียก็
กูขอกินดากูคือหมาบ่เทื่อหมาเอิ้นไปกินเงียง
เออกินคือคนบ่ เอาซื้อมาให้บางแรงนี่ก็บ่กินนี่ผัดหมี่นี่
มันจะไปอันนึงแล้วเหลืออันนึงแม่ฮอดกลับบ้านนี่คุณหลับไปฮอดกรุงเทพผมมื้อนี้
ก็ ตื่นเช้าบ่
ไม่ได้นอนค่ะ
ตื่นหน้าเซเว่นน้องยองสลบแล้ว
ตาย
มาติฝืนเนาะคันมานอน
ง่าย
ที่หนึ่งเลยคันมานอน
เคาะบ่ได้ได้ด่า ใครในตะกูอยู่นำเราบ่ได้เคาะ
ไปอย่าง
มันจังบ่ถึกด่า
นอนเฮี้ยงนอนเฮี้ยงกัน
กูจะคัดที่จริงออกจากที่นอนกูก็ต้อง โยโตขึ้นค่อยๆ
เบาๆคำว่าสันเดะ
ไอ้เอียงก็จะดิ
<laughs> เอาไป
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เอาแล้วคันปีนขึ้นแง่ๆเลย
เฮ็ดหยังก็จะดิ
หนาไม่จังสัตว์
จังเป็นดอกอีห่านี่ มึงมันหลับกูจะเอาหมอนขี้หูดังมันไว้มันตายก็มอง
เอาอะนอนน้ำกันบ่
เฮ้ยบ่เด้อเคยเจอนอน
แฟนกันติ
มีกระบวนยัง
วันนี้หัวของกีบอลจะตั้งบ้าน
วาง
เมรี่กับตาต้าเป็นอะไรกัน
เว้ย
พี่ใดผู้ใดจีบไผเอานี่
แพ้
อะไรนะ เกี่ยว
ไม่เอาไปเลยไม่
ไม่เอา
เลยแม่ไม่เอาเลย
บ้านเราเมื่อทราบปับปับ
หอดประทุมมาเนี่ย
แม่ไม่เอาแม่จะเอาไปเผื่อคนอื่นไง
บ่หอดประทุมค่ะข้ามเตอกับเบอร์ราคา
ไม่ว่าอย่างครับเจอ
เอาก่อนนอนน่ะดิ
ออกจากมุกกับเบิร์แล้ว
อีหลี
แบบ
แล้วหอดจะสวมรอดช่องดิ
เนี่ยไปเลยกินยังกันเอ้ยเนี่ยไปเลยกินยัง
เบื้องหน้าใกล้ๆเดินหลังอ่ะ
เออ
หลังอ่ะทำงานเสร็จ
เบื้องรถยื้อครับ
เบิ่งความงาม เป็นอย่างกับอีตาก่อนผู้ใดจีบไผก่อนบอกสิฟัง
อุ้ยเบาเด้อแฟนเขาแม่เขาก็ดีดานะคะ
แฟนไผมา
แฟนอีตา
ไม่ได้บอก
บอหมายถึงว่า แฟนเขาเห็นแฟนเขาจะด่านะคะ
แฟน
ไม่บอกกวน
แฟนมาเบิ่งสองสันดอก
อันอหย่างก็พูดอหย่างก็จู
รักแฟนมากรักคุณแฟน
เอ้ยบักพีแต่เหลือกตัวไหน กูอยากเห็นหน้ามันเลย
ผู้คนตาล่างไหม เมื่อตาได้ไหม เฮ้ย มันเป็นก้อนน้ำเผ็ด
คนละขัง ขังอยู่นะขังอยู่บาง
โอ้คนละยี่ห้อบ่
อืม
คนละเบอร์
ที่มือไรกูบอกจมแน่กูเคยบ่ได้ยินอยู่บอก จมสุมือล่ะ
งามเลยเสือ นั่งเสือเลย
จมทุกวันจ้าไม่มีวันไหนฉันไม่จม
เล็กๆน้อยๆนะเซเว่นนะคะหลังเลิกงานมันนี้มาตะดงหลวงกะเพิ่นหยอกกันนิดนึง
ดอกกันเลย
หยอกกันแบบไร้โหกกัน
นี่ว่านี่ถอมจะนี่กับพ่อจะนี่
ตอนนี้
จูบ้านเนี่ยขึ้นน่ะกำลังถูก
บอแมนตัวนี้มันปัดผมไปกันเพราะว่าแม่งใหม่มันเกาะ
โอ้ยจีหยุมกัน อีห่าน่ะมูจะไปสามคนเพิ่นโดด
มาล่ำมวนในคนจังตีกันครับมาล่ำมวนบ่ตี
แม่นบ่
แมน
คือสิหัวกูกัก
เขาเนี่ย
ตีนมนอกโลกอยู่สู่กับพระทายเอากู
วันคนเป็นโลก
คนมาตาหาเห็ด
ไปหาเห็ดก็ใส่
แล้วของจริงนะเจ๊ ก็ของจริงนะ
บอย ทายเอากู
กดพันละค่ะ